แบบนี้มันหมายความว่าไง มาตรฐานมันอยู่ตรงไหน
มาตรฐานก็อยู่ในเงินบัญชีของแต่ละคนไงคนบ้านนอกอย่างเธอเนี่ย ก็ตามนั้นแหละนะ
แกเลิกเอากิริยาต่ำๆจากบ้านนอกของแกมาใช้ในร้านฉันได้ไหม อีบ้านนอก
เฮ้ยไม่ได้โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้โอ๊ยถอยไปเลยนะ ฉันบอกว่าไม่ให้เข้าไง
อะไรกัน ทำไมฉันถึงเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ก็คือเข้าไม่ได้จ้ะ อ้าว คุณนาว สวัสดีค่ะเชิญคุณนาวเข้าไปด้านในก่อนเลยนะคะ แกกลับไปเถอะจ้ะร้านเนี้ยเขารับแต่ลูกค้า VIP แล้วก็ต้องจองคิวเข้ามาก่อนด้วย
แต่ฉันก็จองไว้แล้วนะ ชื่อไมค์
ถึงยังไงก็เถอะ แกเข้าไม่ได้
งั้นฉันขอคุยกับผู้จัดการร้านเดี๋ยวนี้
ได้ ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะคุณนุ้ย
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรกับฉันเหรอคะ อ่ะ เยายไม้
ทำไม จำฉันไม่ได้หรือไงเพื่อน
จำได้สิทำไมฉันจะจำไม่ได้ล่ะ เพื่อนรัก บ้านนอก แล้วนี่แกมาหาฉันที่นี่เนี่ย มีธุระอะไรให้ฉันช่วยเหรอ
คือ ฉันรู้ว่าแกทำงานอยู่ที่นี่ ฉันก็เลยอยากจะแวะมา แล้วฉันก็จองโต๊ะไว้แล้วด้วย แต่ว่าพนักงานของแกเนี่ยไม่ให้ฉันเข้าร้าน มันหมายความว่าไง
ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะคือว่าฉันไม่รู้อะค่ะว่าคุณเป็นเพื่อนของคุณนุ้ย
ไม่เป็นไร ไหนฉันขอดูคิวที่จองไว้หน่อย เธอมีอะไรไปทำก็ไปทำเถอะปะ
ค่ะ
ตายละ แกมีชื่อที่จองไว้ในร้านจริงๆด้วยอะ
งั้นฉันก็เข้าได้แล้วสิ ขอบใจแกมากเลยนะ
เดี๋ยวก่อน แกไม่สามารถเข้าไปในร้านได้
ทำไมอ่ะ ฉันเป็นเพื่อนแกนะ
แต่ที่นี่เนี่ยมันคือที่ทำงานของฉันนะ แล้วที่นี่เนี่ยก็มีกฎ
กฎบ้ากฎบออะไร แกแค่เข้าร้านอาหารอะ
ก็ แกใส่รองเท้าแตะเข้ามาในร้าน ที่ร้านของฉันเนี่ยมีกฎว่าลูกค้าทุกคนจะต้องใส่รองเท้าหุ้มส้นเข้าร้าน หวังว่าแกจะเข้าใจฉันนะ แต่ถ้าแกไม่มีรองเท้าหุ้มส้นเนี่ย ฉันขอแนะนำให้แกไปทานร้านอาหารข้างทางดีกว่านะ เพราะว่าไอ้ร้านกระจอกกระจอกพวกนั้นเนี่ย มันน่าจะเหมาะสมกับแกมากกว่า
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น แกรีบไสหัวไปจากหน้าร้านฉันได้ละอีบ้านนอก อีบ้านนอก คุณอีฟ วันนี้คุณอู๊ดแจ้งมาว่าจะมีนักรีวิวชื่อดังเข้ามาทานที่ร้านนะ ถ้าเขามาแล้วเนี่ยคุณช่วยต้อนรับเขาดีๆหน่อย เพราะว่ายังไงภาพลักษณ์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญ
ได้เลยค่ะ
โอ้ เออขอโทษค่ะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ไม่เป็นไร ผมเองก็ไม่ระวังเหมือนกัน ถ้าคุณไม่เป็นไรเนี่ยผมขอตัวนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไร ผมรีบ ผมไม่มีเวลาว่างมาคุยกับคนระดับล่างแบบคุณหรอกนะ
คือ
คืออะไร อย่าบอกนะ ว่าคุณเป็นมิจฉาชีพ จะมาเรียกร้องค่าเสียหายใช่ไหม แหม สมัยนี้เนี่ย เอาทุกรูปแบบเลยเนาะ
เปล่านะคะ คือ ฉันขอซื้อรองเท้าต่อจากคุณได้ไหมคะ
คุณจะบ้าหรือไง ผมไม่ขาย รองเท้าผมเนี่ย แพงนะ
ฉันให้3 เท่าของราคาจริง
จริงเหรอ แบบนี้สิ ค่อยคุยกันง่ายหน่อย แต่ว่า แล้วผมจะใส่อะไรอ่ะ
ฉันเอาไก่ทอดน้ำปลา
หมด
ยำวุ้นเส้นทะเล
หมด
ยำเห็ดรวม
หมดค่ะ
ข้าวผัดทะเล
หมด
นี่คุณ เหลืออะไรบ้างเนี่ย อันนั้นก็หมดอันนี้ก็หมด นี่คุณแกล้งฉันใช่ไหม
อ๋อ ไม่ได้แกล้งนะ ก็มันหมดก็คือหมดอะ เข้าใจนะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญนั่งก่อนค่ะ
อ้าวคุณ แล้วฉันล่ะ นี่คุณ ผู้ชายคนนี้ก็ใส่รองเท้าแตะเข้าร้านทำไมคุณถึงให้เขาเข้าร้านได้อะ แบบนี้มันหมายความว่าไง มาตรฐานมันอยู่ตรงไหน
มาตรฐานก็อยู่ในเงินบัญชีของแต่ละคนไง คนที่เขาแต่งตัวดูดีเนี่ยเขาก็จะได้รับการบริการในกรณีพิเศษ แต่คนบ้านนอกอย่างเธอเนี่ย ก็ตามนั้นแหละเนาะ <laughs> ขอโทษนะฉันจะดูแลลูกค้าท่านนี้ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าจะรับอะไรดีคะ
อืม ผมขอเป็น ข้าวผัดทะเลแล้วกันครับ
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะ
นี่คุณ ฉันก็สั่งเมนูนี้เหมือนกันทำไมคุณถึงบอกว่าหมดล่ะ
นี่ เอะอะเสียงดังอะไรกัน ไม่ แกเลิกเอากิริยาต่ำๆจากบ้านนอกของแกเนี่ยมาใช้ในร้านฉันได้ไหม นี่แกโชคดีแค่ไหนล่ะที่ฉันยอมให้แกเข้ามาในร้านเนี่ย
ฉันก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกันนะ ทำไมแกถึงปฏิบัติกับลูกค้าไม่เท่าเทียมกันแบบนี้ อ๋อ หรือเป็นเพราะว่าฉันแต่งตัวไม่ดี ดูเหมือนคนไม่มีเงินในบัญชีอย่างนั้นเหรอคะ
แล้วแกมีไหมล่ะ ฉันเห็นมาเยอะละ ไอ้พวกเพื่อนเก่าจนๆพากันมากินข้าวในร้านอาหารหรูๆสุดท้ายก็มีปัญญาสั่งได้แค่ น้ำเปล่ากับน้ำอัดลมแค่นั้นแหละ ฉันว่าแกออกไปเหอะ เสียเวลาว่ะ
ฉันไม่ไป ฉันจะกินที่นี่
โอ้ย รำคาญเว้ย อะไรหนาวะ นี่คุณ ร้านคุณเนี่ย ไม่มีมาตรฐานในการวัดลูกค้าเลยหรือไง ถึงได้ให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาในร้าน
นี่คุณ พูดแบบนี้ก็สวยอะดิ
ก็มาดิ
ฉันต้องขอโทษคุณลูกค้าจริงๆนะคะที่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น อีฟ เดี๋ยวเธอช่วยดูแลลูกค้าท่านนี้ให้เป็นอย่างดีหน่อยนะ ส่วนเรื่องนี้เนี่ยฉันจะจัดการเอง
ได้ค่ะ
ส่วนแกเนี่ยมานี่เลย
ฉันไม่ไป
มานี่
ฉันไม่ไปอุ้ยแกปล่อยนะ
บอกให้มานี่ไง
โอ๊ยปล่อยนะ ปล่อย โอ๊ย
นี่ แกออกไปเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องกลับเข้ามาในร้านฉันอีก สภาพอย่างแกเนี่ยโน่นไปกินร้านอาหารข้างทางนู่นเลยไป
อ๋อ ฉันเข้าใจละ
นี่ แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
แล้วแบบนี้ล่ะ เข้าไปกินในร้านได้หรือยัง
ไม่
ฉันถามไม่ได้ยินหรือไง
ยังไงฉันก็ให้แกเข้าไปในร้านไม่ได้อยู่ดี ก็แค่แต่งตัวดูดีป่ะ เอาเงินมาให้ก่อนดิแล้วฉันจะให้แกเข้าไป
ฉันว่ามันไม่จำเป็นแล้วแหละ ฉันถามจริงเถอะ คนอย่างแกเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านได้ยังไง เหมือนมีสมองมาแค่กั้นหู
นี่แก
เอาสิ ตบเลยตบเลย แกทำเป็นเก่งหน่อยเลย แกเตรียมตัวไว้ให้ดีเลยนะ ร้านที่แกทำอยู่เนี่ย รอรับรถทัวร์ได้เลย เพราะว่าฉันเนี่ยจะเขียนรีวิวให้ฉ่ำให้มันจนคนอ่านเนี่ยร้องฮู้กันเลยทีเดียว
นี่แกหมายความว่าไง
อ้าวคุณไมค์ คุณไมค์มาแล้วเหรอครับ ทำไมไม่เข้าไปรอในร้านล่ะครับ
คุณอู๊ดคะ ยายนี่คือใครเหรอคะ
อ๋อ คนนี้คือคุณไมค์อินฟูรีวิวอาหารคนดังที่สุดในตอนนี้ รีบพาคุณไมค์เข้าไปในร้านสิ
เออ คือ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันเนี่ยรับไม่ได้กับพฤติกรรมของพนักงาน แล้วก็ผู้จัดการร้านนี้หรอกค่ะ
หมายความว่าไงครับคุณไมค์
งานนี้เนี่ย ฉันขอไม่รับค่าตัวนะคะ เพราะว่าฉันได้คอนเทนต์ที่ปังมากเลย ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ฝากอบรมพนักงานใหม่ให้หมดเลยนะคะ ว่าไม่ควรเลือกปฏิบัติกับลูกค้าแบบนี้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย อีกไม่นานร้านของคุณได้เจ๊งแน่นอน
แย่แล้วค่ะคุณนุ้ย ลูกค้าคนที่เขาแต่งตัวดูดีเขาไปแล้วค่ะแล้วก็ยังไม่ได้จ่ายค่าอาหารด้วยนะคะ เราทำยังไงดีคะคุณนุ้ย
คุณนุ้ย ไม่ว่ายังไงคุณต้องรีบไปขอโทษคุณไมค์เขาเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นแกตกงานแน่
ค่ะ คุณไมค์คะ
ก็